พี่จี้กินน้ำมึงเหรอ
<laughs>
เออ
เออ มาในกา
สบายดีผมพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่ที่ช่องโอเด้งอยู่แล้วเนาะ วันนี้ได้ ตำหุ่งเนาะมากินตอนเที่ยงเนาะ จากข้าวเช้ากลายเป็นข้าวเที่ยงนะตอนนี้ มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน มีปิ้งตับแล้วก็ มะม่วงเนาะมะม่วง แล้วก็ผักหอมป้อมแล้วก็ผักอันนี้
ข้างนอก
ผักนอกมะเขืองอกมันสิเข้ากันบ่มา
ปิ้งตับแน
กินนำกัน
่
แซ่บนะมัน
มาเอามาทางเฮาปิ้งหนึ่ง
บอกว่ากินทิ้งเดียวกัน มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
อันนี้
<coughs> ลงมือเลยได้จิบพี่เมย ลองมึง ตำหุ่งกับบ่มีมะนาวเอามาขามใส่ เรื่องอยู่ คักคัก เอาพริกเอาพริกแบบปลูกเองพริกปลูกเอง อากาศเย็นดีเหมือนครึ้มๆก็คือมันจะตกเนาะพิม คักคัก เอาผักหนอกคุยเนี่ยกับเข้ากันอยู่ได้นี่ <coughs> แต่บ่เคยกินจักเทื่อก็จะลองมาลองดู จากข้าวเช้ากลายเป็นข้าวเพลนะ
มันขวดเนี่ยกินกับมะเขือเนาะ มันมะเขือเนี่ยกินกับมะเขือเนาะ
ถั่วทั้งลึก
มันคือแบบเส้นเนื้อ
ถั่วงอกเนาะถั่วงอกปลูกเอง
ตับเนาะ
ลม เบิ่งคือฝนสิตกนั่นแหละ
อ๋อกินกับเพื่อ แม่มาแม่เลยนะ
ลงเนาะ
กลับไปไป
ปอมปะ
กลับ
ใกล้ฮอดใกล้สิฮอดยามลงไร่ลงนาเนาะ
มากับข้าวสุกแล้วเปิดพี่น้องเอ้ย
เดือนห้านี่ก็ได้เกี่ยวข้าวนาแซงแล้วนี่
ออกมาแล้ว บ่แม่
มามามากินกัน
มาพี่น้องมากินแซ่บ
บัตรมาทรงผมใหม่นะมันนี่ ทรงใหม่ลองเบิ่งทรงใหม่เราที่จงผมยาวนะ จะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนี่ บ่ได้กินด้นเลยตำหุง ปิ้งตับปิ้งเผยชุบ ถึงเพชรเพชรครับ มันชวนม่วงนี่มันหล่นครับมันหล่นมือมันลมวานเนี่ย
ลมมาเนี่ย ลมแห้ง มองไงเนาะมองไง
พวกหอมป้อมหรือว่าผักชีใบเลื่อย
มองไงกินแม่บ่เพียง โอ้ย ฮะเขากินได้ก็กินนี่ โอ้แหงกินทางตอนแท้ เขากินได้ก็กิน อืม อืมกะ
อืม พี่จี้กินน้ำมันไง เฮ้อ ใครก็ไม่ดีปากนะ ครับครับ กินอยู่ห่มขามเนาะ
ผมเนาะผมก็แบบเนาะ
ตำเองแซ่บเอง ผมบัตรของผมนี่คืออยู่บ่ทุกคน แต่คือคอมเมนต์บอกเลยนะ ว่าจะคือผู้หญิงบ่
ก็กระแหล่งนี่เด้อ
ผักหนอกคุยเนาะ ข้าวก็อยู่ได้ ทวีตคิดว่ามันสิบ่เข้ามากินลองมาเข้ากัน นี่เนาะ นำมา เงาะมันอยากเคี้ยวแล้วมาแต่เช้าๆ
แม่เราไปขาย แม่เราไปขาย
อุ้ยตอนมึงเล่นน้ำเนาะ
บรรยากาศยามเช้า
โอ้จะเพนไปเช้าแล้ว แซ่บเฉย เผ็ดขนาด
แซ่บๆกันแล้วพี่น้อง
คุยด้วยปิมเอาพักคุยดู
บ่
เป็นยัง
บ่เคย บ่อยาก
ว่าจะกินอยู่เทิงมันฮ้อน
หาเอาน้ำก่อน น้ำตรงนี้ เออนะ
เออลงมากินอยู่หลุม
อ่ะ
เนาะใส่ลายเลยเนาะ คุยตำหุงเนาะ
จุ้ง จุ้งแม่
บืนบืน
อ่ะ อืม เจ้าสิกิน เบือนบ่ขึ้น
เลือกคือเจ้าคาเนาะ
แซ่บกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม อืม อืมอืม เข่า อืม เอาล่ะพี่น้องกินมาเท่านี้ก็สิจบคลิปไปเท่านี้เนาะ ก็ได้อิ่มเลยเนาะกินแต่บ่เบิด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากโอเด้งอีกเนาะ มาเท่านี้ก็จะจบคลิปเพียงนี้
บาย
ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะ
ก็กดอะไรของเรา
คิดฮอดและฮักทุกคนคือเก่าเด้อ ขอบใจเนาะ นี่ก็จะเป็นพายเนาะที่ฝนตกแห้งวานนี่ น้ำมันหลายเนาะเลยเป่งเลยระบายเนาะ ใส่รอบมาปลาเนาะ